อืม อืมมันตอนไหนยังไม่ได้ตับ อืม ในผดสุดจ้ะ นะ อือหือ มา มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำจิ้มไอ้จุให้เบิ่งเด้อ นี่น้ำเพียแล้วก็บี เพียแล้วก็บี ใส่บีหลายๆโอ้เป็นตะขมคักแต่ว่า ชูรสจักหน่อย บ่จักหน่อยล่ะนัวๆเลยล่ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำปลา นี่ พริกป่น พริกป่นคั่วเองจ้ะพริกป่นคั่วเอง อืมเผ็ดๆ พริกป่นคั่วเอง ข้าวคั่วก็คั่วเองจ้ะ คั่วก็คั่วเอง ใส่ช้อนครึ่ง อ่ะคนบัด คน คน พริกป่น อืม ชิมกัน อื้อหือขมคัก ขมบ่เผ็ด ป๊าดโตมาขมคักขมแน่เถอะว่ะ อ่ะสามเกลือ ต้นหอม อืม สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามากิน ซอยจุ เบิ่งดู ทั้งตับทั้งผักขี้ริ้วได้มางามคักตับดู ตับได้มาคักมาเนี่ย ผักขี้ริ้ว เสียห้องไห้บัดนี้ เบิ่งดู โอ้งามคักอื้อ อื้อ งามคักเบิ่งดูเสีย เนี่ยเสียห้องไห้ เสียห้องไห้จักบาทกัน โอ้งามคักงามแน่ ซอยตับนะโอ้ย งามคักงามเนี่ย โอ้ยเบิ่งดูซอยตอนใหญ่ๆเบ่งๆเลยพี่น้อง อืม ซอยขี้ริ้วนำ ริ้วนำพี่น้อง โอ้ยงามคัก มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันข้าวแลง มา จุ โอ้ยบ่มีแนวแก่ว่ะ ลืมอีกแล้วมื้อนี้ ดู ตอน ตับ อืม อืม ลืมเอิ่ม อ่ะพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว ผักก็มีผักกาดขาว จะผักกาดดอก หมักแตง มะละ มื้อนี้ลองเอามะละมาซิมเบิ่งลงคนบ่มักกินขมมันสิเป็นไง อืม อืม มาพี่น้องมามึงดู กินน้ำจิ้มแซ่บๆเผ็ดๆ อืม ไปอยากผักกาดนี้ อืมง่วง ง่วงมันตอนไหนไม่ได้ตับ อืม ไงปวดสุดจ้ะ นะ อือหือ ลอดปอกบ้านเฮา มามาพี่น้อง ดู ผักขี้ริ้วก็งาม จุ่มปวด เหรอ อืม ตับแต่ว่า ตับตอนปวดตอนโพ ยังไงอืม ตอนไงของคุณ อืม ตับ ลมปากว่ะ โอ้น้ำพริก เผ็ดเผ็ดครับ เผ็ดกับบ่แซ่บ คงตอนตับพี่น้อง อืม โอ้ มัก อืม โอ้ ว้า ตับตอนใหญ่ของพี่น้อง ผักแม่ นะ อือหือ เต็มปากเต็มคอ ผักขี้ริ้วพี่น้อง น้ำกัน อืม แซ่บคัก ตับหอมหวาน สดคักรสแน่ หัว คักแน่พี่น้อง เสียงให้ อืมพี่น้อง จับ ตอนจับ ว้าเผ็ดคัก ชิมดูพี่น้อง คลิปนี้เอาเท่านี้ได้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยจ้าเด้อ กดติดตามนำแน่กดกระดิ่งพร้อม เพื่อแจ้งเตือนในคลิปหน้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า